เจาะลึกกอง ทรัสต์ REIT ตัวเด็ดของประเทศไทย ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ REIT เนี่ยเขาย่อมาจาก Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่า Real Estate Investment Trust เนาะ Real Estate Investment Trust เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินประเภทหนึ่ง ที่ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า คลังสินค้า โรงแรม อาคารออฟฟิศหรือว่า even อพาร์ตเมนต์ก็ตามนะครับ สามารถที่จะเอาสินทรัพย์เหล่านี้มาจัดเป็นกองทุนได้ แล้วก็ขายให้กับนักลงทุนไปลงทุนในสินทรัพย์เหล่านั้นทางอ้อมได้ REIT เนี่ยต้องบอกว่าเขาจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อระดมทุนจากผู้ลงทุนทั่วไป ก็คือคนทั่วไปอย่างเราเราท่านๆเนี่ยแหละเนาะเป็นผู้ลงทุนรายย่อย หรืออาจจะเป็นผู้ลงทุนสถาบันก็ได้ เช่นอาจจะเป็นนักลงทุนสถาบันเขาอาจจะเป็นผู้จัดการกองทุนอะไรอย่างนี้เขาก็เข้ามาซื้อลงทุนใน REIT ได้ ก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่า REIT เนี่ยมันเป็นการพัฒนารูปแบบของการระดมทุนนะครับผ่านอสังหาริมทรัพย์จากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ property fund ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น property fund อยู่แต่ว่า property fund เนี่ยคือเขาไม่ใช้กันแล้วทั่วโลกนะครับเราก็ต้องการที่จะพัฒนาไอ้ตัวเนี้ยให้มันเป็นมาตรฐานสากลก็เลยเปลี่ยนจาก property fund มาเป็น REIT แทน ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เองเนี่ยกองทุนส่วนใหญ่น่าจะเปลี่ยนมาเป็น REIT หมดแล้ว การเป็น REIT เนี่ยมันดียังไงนะครับหนึ่งเลยเนี่ยมันเพิ่มความคล่องตัวในการระดมทุนนะครับการบริหารจัดการเนี่ยก็ทำได้ง่ายกว่า property fund สามารถที่จะกู้ยืมเงินได้ด้วยนะครับซึ่งพอมันกู้ยืมเงินได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถที่จะสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจได้มากกว่าการเป็นกองทุนแบบเดิมที่มันกู้ยืมเงินไม่ได้ REIT เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการระดมทุนจากผู้ลงทุนเนี่ยไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่มีรายได้ประจำในรูปแบบของค่าเช่านะครับซึ่งอสังหาริมทรัพย์ตรงนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะครับก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่เป็นกรรมสิทธิ์เลยก็คือเป็น freehold ก็คือกอง REIT เนี่ยเขาไปซื้อสินทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของเลยกับอีกแบบนึงเนี่ยคือลงทุนในสิทธิการเช่าหรือที่เราเรียกว่า leasehold นะครับก็คือไปซื้อสิทธิ์ในการรับรู้รายได้จากค่าเช่าเข้ามา แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์ตัวนั้นนะฮะไอตัว leasehold ตัวเนี้ยมันก็จะมีเป็นอายุเลยว่าอายุกี่ปีเอายี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีอะไรก็ว่าไปนะครับพอคุณรับรู้รายได้ครบจำนวนปีแล้วเนี่ยตัวสิทธิการรับรู้รายได้ตัวนั้นเองก็จะย้อนกลับไปที่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ตัวนั้นครับทีนี้ REIT เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นทางเลือกในการระดมทุนประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นการเอาอสังหาริมทรัพย์ที่จัดหาผลประโยชน์ในรูปแบบของค่าเช่าเนี่ยมาระดมทุนจากผู้ลงทุนเนาะเพื่อนำเงินต่างๆเนี่ยไปลงทุนต่อไปสร้างโครงการเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไปนะครับในมุมของผู้ลงทุนเนี่ยนะครับการลงทุนใน REIT เนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยคือทางเลือกในการลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว แล้วก็มีความผันผวนที่มันต่ำอ่ะมันก็แน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รายได้ของกอง REIT เนี่ยก็มักจะมาจากค่าเช่าที่มันไม่ได้ผันผวนมากสักเท่าไหร่นะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือสามารถที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่มีความหลากหลายมากขึ้นได้ โดยที่ปกติเนี่ยเราอาจจะลงทุนแค่ในศูนย์การค้า ก็สามารถที่จะไปลงทุนเพิ่มเติมในคลังสินค้าได้ ไปลงทุนเพิ่มเติมในอาคารออฟฟิศได้ ไปลงทุนเพิ่มเติมในโรงแรมได้ด้วย ข้อที่สามนะครับก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องลงทุนกันหลักแบบพันล้านหมื่นล้านเนาะแต่ว่า REIT เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้ในระดับพันบาทนะครับหรือว่าบางครั้งร้อยบาทด้วยซ้ำไปนะครับก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินลงทุนแบบมากๆเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับประโยชน์ผลตอบแทนเนี่ยก็คือเขาจะมีการปันผลเนี่ยอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่ทำได้ครับทีนี้มาถามกันต่อนะครับแล้ว REIT เนี่ยเขาสามารถที่จะลงทุนในอะไรได้บ้างนะครับผมก็ต้องบอกว่า REIT เนี่ยสามารถลงทุนในอสังหาริมทรัพย์จริงๆเนี่ยมันได้ทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานศูนย์การค้าคลังสินค้านะครับแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นเองเนี่ยจะต้องไม่มีข้อพิพาทใดๆก็คือไม่มีข้อพิพาทกฎหมายไม่มีถูกฟ้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะมากระทบกับการหาประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นอย่างมีนัยยะสำคัญ อสังหาริมทรัพย์ที่กอง REIT จะไปลงเนี่ยสามารถที่อยู่ในประเทศก็ได้ หรือจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ แล้วก็กฎอีกข้อหนึ่งเลยก็คือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่จะมาอยู่ในกอง REIT เนี่ยจะต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่พร้อมจัดหาผลประโยชน์มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหน่วยทั้งหมดที่เสนอขายรวมเงินกู้ยืมแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยสามารถไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือเงินฝากธนาคารหมายความว่าถ้าเราซื้อกองทุน REIT หนึ่งกองเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนนั้นเนี่ยจะต้องไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับโดยที่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยกอง REIT เนี่ยนะก็สามารถที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ expect ว่ามันจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปีนู้นปีนี้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จเนี่ยจะต้องไม่เกินร้อยละสิบของมูลค่าสินทรัพย์รวมของกอง REIT กองนั้นครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่เอามาจัดตั้งกอง REIT เนี่ยจะต้องมีมูลค่ารวมกันไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ล้านบาทขึ้นไปครับทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่ากอง REIT ที่น่าสนใจเนี้มันมีกองอะไรบ้างนะผมก็คัดมาหลายๆตัวเนาะให้มันอยู่หลายๆประเภทนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปศึกษาแล้วก็ไปตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมกันได้นะครับกองแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือ บี เอ REIT นะครับหรือว่า Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์สนามบินการบินกรุงเทพตัวเนี้ย สิบจุดเจ็ด บาท ซื้อขั้นต่ำก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับตัวนี้ลงทุนในสิทธิการเช่าที่ดิน สิ่งปลูกสร้างและส่วนควบของทรัพย์สินบางส่วนที่ใช้ในการดำเนินงานสนามบินนะครับภายในโครงการสนามบินสมุยครับของบางกอกแอร์เวย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปซื้อตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับมีสิทธิ์ในการรับค่าเช่าสนามบินจากตัวสนามบินสมุยได้ครับตัวที่สองนะครับก็คือ B Office นะครับหรือว่า Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Piras Office นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท ถ้าซื้อขั้นต่ำก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า บาทครับพูดถึง Piras Office เนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะครับแต่ถ้าผมเล่าให้ฟัง Piras Office หรือว่าตัว B Office เนี่ยเขามีการลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารสำนักงาน Piras Tower at M Quartier ครับและกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยมีระยะเวลาการเช่า ยี่สิบหก ปี เก้า เดือนนะครับนอกจากนั้นเขายังมีลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารสำนักงาน Piras Office Tower at BITEC นะครับเห็นไหมครับว่า B Office เนี่ยเขามีออฟฟิศอยู่ในทำเลที่เป็น prime ของประเทศไทยก็คือ อาร์ หนึ่ง ไบเทคบางนา สอง เลยเนี่ยก็คือ M Quartier นะครับก็ถ้าใครอยากได้ออฟฟิศที่เกี่ยวข้องกับ สอง ที่นี้ก็คิดว่าผมว่าคนเช่าก็น่าจะมีการเช่าตลอดเวลานะ เพราะว่าทำเลมันดีเนาะตัวที่ สาม นะครับ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ซื้อขั้นต่ำก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลงทุนในสิทธิที่จะได้รายรับร้อยละ สี่สิบห้า นะครับของรายได้ค่าผ่านทางสุทธิที่จัดเก็บไว้จากเส้นทางในปัจจุบันของทางพิเศษฉลองรัชและทางพิเศษบูรพาวิถีเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ก็คือลงทุนในตัวนี้มันคือลงทุนในทางด่วนอะฉลองรัชกับบูรพาวิถี เพราะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันแล้วเห็นไหมครับ ตัวแรกลงทุนในสิทธิการเช่าสนามบิน ตัวที่ สอง ลงทุนในอาคารสำนักงานที่อยู่ใกล้กับศูนย์การค้า แล้วก็ศูนย์แสดงสินค้าชั้นนำของประเทศไทย ตัวที่ สาม ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ อันนี้ลงทุนในทางด่วน ตัวที่ สี่ นะครับ แอล เอช Hotel นะครับ ตัวนี้ราคา สิบเอ็ดจุดเก้า บาทนะครับ ซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แอล เอช Hotel เนี้ยลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ และกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ของโครงการโรงแรม Grand Center Point โรงแรม Grand Center Point คนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าผมต่อด้วย Terminal ยี่สิบเอ็ด อ่าอันนี้คนจะเริ่มรู้จักละ มันเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย Grand Center Point เนี่ยเขาจะชอบแบบว่า Terminal ยี่สิบเอ็ด ไปไหน ฉันก็จะไปเปิดโรงแรมกับแกด้วย ถัดมานะครับเรายังอยู่ในกลุ่ม Land and House นะครับก็คือเป็นตัว แอล เอช เอช ซี นะครับตัวนี้เป็น Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ แอล เอช Shopping Center ครับบางคนงง เฮ้ย Land and House ทำ Shopping Center ด้วยเหรอ นะครับตัวนี้ สิบจุดแปด บาทนะครับซื้อขั้นต่ำก็ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ผมก็ต้องบอกว่า Shopping Center ของ Land and House เนี่ยมันก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก Terminal ยี่สิบเอ็ด ครับเพราะว่ากองทุนนี้ ลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Leasehold นะครับและกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ของโครงการศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด ครับอ่าอันนี้เขาบอกว่าลงทุนจากบจก แอล แอนด์ เอช Property เป็นระยะเวลา ยี่สิบหก ปี ก็คือเป็นลงลงทุนในสิทธิการเช่า รับรู้ค่าเช่าของ Terminal ยี่สิบเอ็ด ถัดมานะครับเป็นกองทุนชื่อว่า D-REIT นะครับหรือว่า Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สิทธิการเช่าดุสิตธานีครับลงทุนในกองทุนนี้ได้รับรู้รายได้จากสินทรัพย์ต่างๆ ต่อไปนี้ครับก็คือดุสิตธานีลากูน่าภูเก็ตโฮเทลดุสิตธานีหัวหินโฮเทลโรงแรมดุสิตธานีในหัวหินดุสิตธานี ดี ทู เชียงใหม่โรงแรมดุสิตธานีในเชียงใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายดุสิตธานีมัลดีฟโฮเทลหลายๆคนอาจจะเคยไปใช้บริการนะครับก็คือโรงแรมดุสิตธานีที่เกาะมัลดีฟนะครับโดยที่สินทรัพย์ของกองนี้มันจะเป็น leasehold อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ freehold เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกอง เอ ไอ เอ็ม ไอ อาร์ ที หรือว่า Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า เอ ไอ เอ็ม Industrial Growth นะครับตัวนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทเนาะซื้อขั้นต่ำประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นการลงทุนในสิทธิกรรมสิทธิ์การเช่านะครับในที่ดินอาคารสินค้า อาคารห้องเย็น ถังเก็บสารเคมีเหลวนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันมีหมดเลยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสนามบินศูนย์การค้า หรือว่าคลังสินค้าก็ตามนะครับ ทีนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเข้าไปดูกันแล้วก็ศึกษากันต่อนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นตัวที่น่าลงทุนสุดท้ายนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ของ Wealthy Thai เอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ สามารถที่จะเอาไปศึกษาแล้วก็ลงทุนต่อได้ หรือว่าในมุมของ REIT เนี่ยก็คือการได้ปันผลอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับ